คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 ของ 40 วัน เรามาถึงหนังสือลูกาบทที่ 7 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ เฝ้าเดี่ยวเมื่อวานเราได้ใคร่ครวญถึงแผนการของพระเจ้าผ่านทางการเทศนาบนภูเขาของพระเยซู พระองค์ดึงดูดฝูงชนด้วยพระพร4ประการในการได้เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า และวิบัติ4ประการถ้าไม่ได้เข้าในอาณาจักรของพระเจ้า ยังจำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านะครับ พูดง่ายๆก็คือพระเยซูนำเสนอประโยชน์4ประการที่จะได้รับในการติดตามพระองค์เพื่อเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า ส่วนคุณมัทธิวบันทึกไว้มากถึง8ประการนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามีอะไรอีก ก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ในมัทธิวบทที่ 5 ซึ่งบรรยายถึงความสุขที่จะได้รับ8ประการถ้าได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณทำธุรกิจเหมือนผม เวลาคุณต้องการรับสมัครใครมาเข้าร่วมในองค์กรของคุณ คุณก็ต้องเริ่มต้นจากการบรรยายถึงผลประโยชน์ต่างๆ ที่เขาจะได้รับแบบเดียวกับพระเยซูนะครับ แบบที่พระองค์ก็บรรยายถึงพระพร4ประการที่จะได้รับเมื่อเข้าในอาณาจักรของพระองค์นะครับ คือหลังจากที่พระเยซูมีสาวกใกล้ชิด 12 คนแล้ว คือมีทีมงานระดับผู้นำมาร่วมด้วยแล้ว พระองค์ก็เริ่มดึงดูดฝูงชนให้มาสนใจเข้าร่วมในอาณาจักรของพระองค์นะครับ โดยเริ่มจากพูดถึงประโยชน์ต่างๆ ที่เขาจะได้รับ คุณหมอลูกาพูดถึงพระพร4ประการ ส่วนมัทธิวพูดถึงพระพร8ประการ ถ้าคุณเคยไปสมัครเข้าในธุรกิจเครือข่ายใด เขาก็มักจะเริ่มด้วยการบรรยายถึงผลประโยชน์กี่ข้อที่คุณจะได้รับ เรียกว่าการประชุม OPP หรือคนที่อยู่ในวงการธุรกิจเครือข่าย เขาจะเรียกว่าประชุมเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ โดยจะมีผู้นำเครือข่ายมาพูดบรรยายถึงผลประโยชน์ต่างๆ ที่สมาชิกจะได้รับ เพราะธุรกิจเครือข่ายล้วนเลียนแบบวิธีของพระเยซูนะครับ แต่ว่าก็มีเป้าหมายต่างกันคือเป้าหมายของพระเยซูคือนำคนกลับมาหาพระเจ้า และมารับสุขในการเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้านะครับ คืออาณาจักรสวรรค์นั่นเอง โดยจะไม่มาเกิดบนโลกอีกเลยชั่วนิรันดร์แต่เป้าหมายของธุรกิจเครือข่าย คือความร่ำรวยมั่งคั่งบนโลกนี้ พวกเขาจึงชอบเอาบ้านเอารถเอาการท่องเที่ยว เอาความร่ำรวยมายั่วกิเลสเพื่อยั่วยุให้คนสมัครนะครับ เมื่อฝูงชนเริ่มสนใจอยากจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าแล้ว พระเยซูจึงพูดต่อไปว่า คนที่จะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้นั้น มีสเปคหรือมีคุณสมบัติสำคัญ คือเขาจะต้องมีความรักของพระเจ้านะครับ นั่นคือรักได้แม้แต่ศัตรูและไม่ไปตัดสินคนอื่นผิดๆยังจำได้ไหมครับที่เราเฝ้าเดี่ยวกันเมื่อวาน ดังนั้น ถ้าคุณทำธุรกิจ และกำลังดึงดูดฝูงชนให้มาสมัครงานกับคุณ นอกจากคุณจะนำเสนอผลประโยชน์ต่างๆที่เขาจะได้รับแล้ว คุณจะต้องกลั่นกรองคนด้วยนะครับ โดยระบุสเปคหรือคุณสมบัติของคนที่จะรับเข้ามาอยู่ในองค์กรของคุณ แบบเดียวกับพระเยซูที่พระองค์ก็มีกำหนดสเปคไว้นะครับว่าคนแบบไหนจึงจะได้เข้าในอาณาจักรของพระเจ้าครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อว่าแผนการขยายอาณาจักรของพระเจ้าของพระเยซูนั้น พระองค์ทำอะไรอีก แต่ผมจะขอสลับไปกล่าวถึงหนังสือมัทธิวสักหน่อยนะครับเพราะในหนังสือลูกาไม่ได้บันทึกไว้ คือคุณมัทธิวเขาได้อธิบายเพิ่มเติมว่าสำหรับคนที่ยังงงๆสงสัยนึกภาพไม่ออกว่า อาณาจักรของพระเจ้านั้นเปรียบเสมือนอะไร ดังนั้นพระเยซูซึ่งพระเจ้าพระบิดาได้เจิมตั้งพระองค์ให้เป็นกษัตริย์ของอาณาจักรนี้ จึงต้องยกตัวอย่างเป็นคำอุปมาเปรียบเทียบเพื่อให้ฝูงชนเข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะครับ มันก็คล้ายๆถ้าผมจะชวนคุณไปอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกัน และคุณก็ยังงงๆสงสัยว่าประเทศนี้เป็นอย่างไรเพราะยังไม่เคยไปมาก่อนผมจึงต้องยกตัวอย่างคำอุปมาเพื่ออธิบายให้เข้าใจถึงว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นเป็นยังไง นะครับ และในหนังสือมัทธิวบทที่ 13 ก็มีคำอุปมาเปรียบเทียบมากมายหลายเรื่องที่พระเยซูยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อจะทำให้ฝูงชนเข้าใจว่าอาณาจักรของพระเจ้ามีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับ มัทธิวใช้คำว่าอาณาจักรสวรรค์หรือบางครั้งก็ใช้คำว่าแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งก็มีความหมายเดียวกันนะครับ พี่น้องที่รักพระเยซูพยายามที่จะเปรียบเทียบสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วยสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะครับ เพราะคำว่าอาณาจักรของพระเจ้าค่อนข้างจะเป็นนามธรรมนึกภาพไม่ออกว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 24 พระเยซูเปรียบเทียบว่าอาณาจักรของพระเจ้าก็เหมือนคนไปหว่านข้าวสาลีในที่นาของตนแต่ขณะที่เขาหลับอยู่มารซาตานก็มาหว่านวัชพืชลงไปด้วย แล้วต่อมาเมื่อข้าวสาลีโตขึ้นและออกรวงแต่วัชพืชก็โตตามไปด้วยนะครับ คนใช้ของเขาจึงมาชวนเจ้านายไปถอนวัชพืชทิ้ง แต่นายก็ตอบว่าอย่าเลยก็ปล่อยให้โตไปด้วยกันพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ค่อยเกี่ยววัชพืชก่อนแล้วก็เอาไปเผาไฟจากนั้นจึงเกี่ยวข้าวสาลีมาไว้ในยุ้งฉางของเรา เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ก็มีเรม่าซ่อนอยู่นะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะ เพื่อใคร่ครวญและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าอะไรซ่อนอยู่ในคำอุปมาตอนนี้นะครับ สำหรับผม เรม่าที่ได้รับคือพระเยซูกำลังเปรียบเทียบอาณาจักรพระเจ้าให้เห็นเป็นรูปธรรมว่า อาณาจักรของพระเจ้านั้นไม่ใช่ประเทศหรือสถานที่ใดๆทางภูมิศาสตร์บนโลกนะครับ แต่อาณาจักรของพระเจ้าก็คือมนุษย์ก็คือคน และมีคนอยู่สองประเภทคือ คนที่เป็นข้าวสาลี และคนที่เป็นวัชพืช คนที่เป็นข้าวสาลีเท่านั้นจึงจะได้เข้าในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ คราวนี้ก็มาใคร่ครวญประเด็นที่2ซึ่งพระเยซูยกคำอุปมาว่า อาณาจักรของพระเจ้าเปรียบเสมือนเมล็ดมัสตาร์ด มีคนเอาไปเพาะปลูกในทุ่งนาของตน เมล็ดมัสตาร์ดนี้ก็มีขนาดเล็กมากเล็กกว่าเมล็ดทุกชนิด แต่พองอกแล้วก็เติบโตขึ้นกลายเป็นลำต้นใหญ่ที่สุด จนนกกามาเกาะกิ่งอาศัยอยู่ได้มากมาย และพระองค์ก็ยกคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งที่คล้ายๆกันคือ อาณาจักรของพระเจ้าเปรียบเสมือนเชื้อยีสต์สำหรับทำขนมปัง เมื่อคนเอาไปใส่ในแป้งก้อนใหญ่ แป้งนั้นก็จะฟูขยายใหญ่โตขึ้นนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรซ่อนอยู่ในคำอุปมานี้ครับ สำหรับผม เรมาที่ได้รับคืออาณาจักรของพระเจ้าจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนนะครับ เช่นมัสตาร์ดเมล็ดที่เป็นเมล็ดพืชเล็กๆ หรือเชื้อยีสต์ที่ใช้ทำขนมปัง ซึ่งเวลาผ่านไป แม้ตอนแรกมันจะเล็กๆ แต่มันจะค่อยๆขยายใหญ่โตขึ้นอย่างมากมายมโหฬาร ความหมายก็คืออาณาจักรของพระเจ้าจะเริ่มจากคนไม่กี่คน แล้วก็ค่อยๆขยายเพิ่มจำนวนไปทั่วโลกนะครับ มันก็คล้ายๆธุรกิจเครือข่ายที่เริ่มจากคนไม่กี่คน พอเวลาผ่านไปก็มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นเครือข่ายใหญ่โตไปทั่วโลกนะครับ คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่ 3 พระเยซูยกคำอุปมาเปรียบเทียบว่าอาณาจักรพระเจ้าเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา เมื่อมีคนมาพบก็กลับ เก็บซ่อนไว้ ด้วยความตื่นเต้นดีใจ แล้วก็ไปขายทุกสิ่งที่มีเพื่อเอาเงินมาซื้อที่นาแปลงนั้น ก็ ยกตัวอย่างอีกคำอุปมาหนึ่งนะครับ พระเยซูก็เปรียบเทียบว่าอาณาจักรพระเจ้าเปรียบเหมือนไข่มุกเม็ดงามล้ำค่า เมื่อพ่อค้ามาพบเจอก็รีบไปขายทุกสิ่งที่มีแล้วก็มาซื้อไข่มุกล้ำค่านั้นนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและใคร่ครวญกลับไปกลับมาพร้อมกับอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเลม่าอะไรซ่อนอยู่ในคำอุปมานี้ครับ สำหรับผมเลม่าที่ได้รับคืออาณาจักรของพระเจ้านั้นมีคุณค่าสูงที่สุด มันเหมือนกับขุมทรัพย์หรือไข่มุกล้ำค่า ใครได้มาพบเจอแล้วก็จะยอมละทิ้งทุกสิ่งเพื่อจะได้เข้าในอาณาจักรของพระเจ้านี้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบบ้างนะครับ สมมุติว่า ถ้าคุณเป็นเศรษฐีในประเทศไนจีเรีย แล้วต่อมาคุณได้ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทั้งสวยงามและอุดมสมบูรณ์รัฐบาลก็ดีประชาชนก็ร่ำรวย คุณจึงขายทุกอย่างที่มีอยู่ในประเทศไนจีเรีย เพื่อย้ายไปอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ เพราะคุณเห็นว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์ดีกว่ามากมายหลายเท่านัก ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนคำอุปมาของพระเยซูในตอนนี้นะครับ เพื่อจะทำให้ฝูงชนเห็นว่าอย่ามัวกอดอะไรอยู่ในอาณาจักรของมารเอาไว้อีกเลย ให้ละทิ้งทุกสิ่งแล้วเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านั้นดีกว่ามากมายหลายเท่านักนะครับ พี่น้องที่รักครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็ฝันดีมากเลยนะครับ คือผมฝันว่าได้พาทีมผู้รับใช้พระเจ้าที่อยู่ในพันธกิจ Big Miracle เนี่ยเข้าไปพบเจอ ถ้ำแห่งหนึ่งนะครับในชุมชนแห่งหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่า ในถ้ำนั้นก็ มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่นะครับ เต็มไปด้วยทองคำมากมายเลย แล้วพระเจ้าก็บอกให้ผม ขุดถ้ำนี้ลึกเข้าไปอีกนะครับ แล้วจะเจอ ทองคำอีกมากมาย ก็แล้วผมก็ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตื่นเต้นดีใจมาก เพราะว่าเป็นฝันดีมากเลยนะครับ มันคงจะมีความหมายว่า ตอนนี้มาที่ปากถ้ำของขุมทรัพย์แล้ว พระเจ้าก็จะให้ผมขุดเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่จะนำพาทีมพันธกิจผู้รับใช้ทั้งหลาย เข้าไปในขุมทรัพย์ของพระเจ้านะครับ ก็คล้ายๆกับในการ แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านี้ก็มาถึง ปากถ้ำแล้ว แล้วก็ให้พระเจ้าก็ให้ผมเจาะลึกเข้าไปในพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะได้พบเจอขุมทรัพย์มโหฬารที่จะตามมาอีกนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรากลับมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อคือ จากนั้นพระเยซูก็พาเหล่าสาวกใกล้ชิดออกมาจากฝูงชนแล้วก็เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง สาวก จึงถามพระเยซูว่าขอให้ช่วยอธิบายความหมายของคำอุปมาเรื่องข้าวสาลีและวัชพืชเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าพวกเขายังไม่ค่อยเข้าใจนัก พระเยซูมองซ้ายมองขวาแล้วก็เห็นว่าไม่มี คนอื่นๆ ที่เป็นพวกธรรมจารย์หรือฟาริสีหรือคนที่ต่อต้านพระองค์ปะปนอยู่ในบ้านนะครับ พระองค์จึงอธิบายขยายความเพิ่มเติมว่าที่นาก็หมายถึงชาวโลกทั้งหมด ส่วนผู้หว่านเมล็ดข้าวสาลีก็คือบุตรมนุษย์ บุตรมนุษย์ก็หมายถึงตัวพระเยซูเองนี่แหละครับ ส่วนผู้หว่านวัชพืชก็คือมารซาตาน ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวก็คือวันสุดท้ายก็คือวันสิ้นยุคนะครับ และผู้เก็บเกี่ยวก็คือทูตสวรรค์ที่พระองค์ใช้มาเก็บเกี่ยวข้าวสาลีของพระองค์ไงล่ะครับ คือในวาระสุดท้ายทูตสวรรค์ก็จะแยกแยะคนดีออกจากคนชั่ว พี่น้องครับทุกวันนี้ก็มีคริสเตียนแท้และคริสเตียนปลอมๆอยู่ในคริสตจักรปะปนกันนะครับ พระเยซูก็จะปล่อยให้เติบโตไปด้วยกันเหมือนข้าวสาลีก็เติบโตไปพร้อมๆกับวัชพืช แล้วในวันสุดท้าย คือวันสิ้นยุควัชพืชก็หมายถึงคริสเตียนปลอมๆก็จะถูกเก็บเกี่ยวเอาไปเผาไฟในไฟที่ไม่รู้ดับ ก็คือไฟนรกนะครับ ส่วนที่เหลือคือข้าวสาลีก็หมายถึงคริสเตียนแท้ พระองค์ก็จะเก็บเกี่ยวเข้าไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ ก็คือได้เข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระองค์นะครับ คริสเตียนปลอมๆมีลักษณะอย่างไร ก็คือคนที่ปากบอกว่าเชื่อพระเยซู แต่ใจไม่ได้เชื่อจริงๆ คือไม่ได้สำนึกผิดและกลับใจจากบาป คือมารับเชื่อเพียงเพื่อจะให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาชีวิตบางอย่างแค่นั้น ยังไม่ได้ดำเนินชีวิต ติดตามพระเยซู ยังคงดำเนินชีวิตในวิถีบาปเหมือนเดิม อาจารย์เปาโลเรียกว่าคริสเตียนเนื้อหนังนะครับ ส่วนคริสเตียนแท้ก็คือคนที่สำนึกผิดในบาปและต้องการพระผู้ช่วยให้รอดพ้นจากบาป เขารับด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูคือพระเจ้าที่ได้มารับโทษบาปแทนเขาบนไม้กางเขนจริงๆ และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาจริงๆ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังละทิ้งวิถีชีวิตเก่าที่บาปหันมาติดตามพระเยซูอย่างจริงจัง โดยพึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาจารย์เปาโลเรียกว่าคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามเนื้อหนัง เขาจึงไม่มีความตั้งใจที่จะทำบาปอีก แต่ถ้าเขาพลาดพลั้งทำบาปไปเพราะพ่ายแพ้การทดลอง เขาก็จะไวต่อการสำนึกผิด และไวต่อการสารภาพบาปกลับใจใหม่ แล้วก็เริ่มเดินใหม่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปทุกๆวัน โดยมอบถวายชีวิตให้พระเยซูเป็นกษัตริย์ ดำเนินชีวิตตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต เป็นที่หนึ่งในชีวิต นี่คือลักษณะของข้าวสาลีที่จะได้อยู่ในยุ้งฉางของพระเยซู หรือก็คือคริสเตียนแท้ที่จะได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้ให้เรามาร่วมสนุกกันพิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พิมพ์เลข1ถ้าเฝ้าเดี่ยววันนี้ คุณเริ่มเข้าใจแผนการของพระเจ้ามากขึ้นแล้ว และเข้าใจถึงเป้าหมายการมาเป็นคริสเตียนของคุณชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้น คุณเข้าใจถึงอาณาจักรของพระเจ้าแล้วว่าเปรียบเสมือนกับอะไร และคุณตระหนักแล้วว่าขณะนี้คุณก็คือข้าวสาลี ของพระเยซูนะครับ เป็นคริสเตียนแท้ และเมื่อถึงวาระสุดท้าย คุณจะถูกเก็บเกี่ยวเข้าไปในยุ้งฉางของพระองค์ ซึ่งก็คือคุณจะได้เข้าในอาณาจักรของพระคริสต์หรืออาณาจักรของพระเจ้า หรืออาณาจักรสวรรค์ หรือแผ่นดินของพระเจ้านั่นเอง ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณตระหนักว่า คุณ คือวัชพืชเป็นคริสเตียนปลอมๆไม่ได้สำนึกผิดในบาปและกลับใจใหม่จริงๆ คุณก็แค่ทำไปตามคนอื่น ด้วยแรงจูงใจอื่นๆซึ่งก็ยังเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง คุณยังหลงไหลในวิถีชีวิตที่บาป คุณไม่คิดจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการช่วยให้คุณก้าวเดินอย่างถูกต้องตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า คุณยังอยากจะทำอะไรไปตามใจปรารถนาของตัวเองโดยไม่ขึ้นกับพระเจ้า ถ้าคุณเป็นแบบนี้ คือคุณไม่อยากรับการเปลี่ยนแปลงใดๆจากพระเจ้าอยากจะเป็นอยู่อย่างเดิมนี่แหละดีแล้ว ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ พี่น้องที่รักพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อดูว่าแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชาวยิวและต่อชาวโลกคืออะไร และพระเยซูนำเราเข้าสู่แผนการของพระเจ้าแบบไหนอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของคุณและผมเกิดผลมากขึ้น ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ